คิดว่ายังไง
อนาคต iPhone จะตั้งชื่อว่า
iPhone
ก็
เอ้ยลองทายชื่อดิลองทายชื่อดิ
เออไอรุ่น iPhone อะไรเงี้ย
ถ้าเท่าที่ดูอ่ะมันจะมีตัว X X ขึ้นก่อนอ่ะ มันน่าจะเป็นพวก X S
มันมีแล้ว
อะไร
ไม่ไม่ไม่
มันมีแล้ว
X S แล้วก็มีอะไรต่อด้วยอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ไม่
ในปี 2025 iPhone จะยังมีติ่งอยู่ไหมครับ
พี่ว่าอนาคตเอาออกครับ อาจจะไปใช้สแกนใต้จอหรือสแกนข้างเครื่องอะไรเงี้ย
เออว่ะ
มีแบบเอาลิ้นเลียแล้วปลด
เหี้ยลิ้นเลียแล้วปลดด้วย กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  ดูหน้าไว้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะกลับมาดูอีกทีใน 5 ปีข้างหน้า
สนับสนุนโดยฟิล์ม
ไฮจิว
โอ้โห อีก5 ปีเขาน่าจะสนับสนุนเราอยู่
อีก 5 ปี ถ้าพวกเราไม่วงแตก เขาอาจจะยังอยู่ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ Q&A กันนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย พวกเราชาวกูแซบเนี่ยจะคิดว่ามือถือมันจะหน้าตาออกมาประมาณไหน ควรจะมีฟีเจอร์ประมาณไหน
อืม
ควรจะมีสเปคความแรงหรือว่ากล้องเนี่ยประมาณไหน แล้วเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้เนี่ยเป็น time capsule แล้วเดี๋ยวอีก 5 ปีเพื่อนๆ กับพวกเราเดี๋ยวจะกลับมาดูกันอีกทีนึง เพราะว่าอีก 5 ปีถัดจากเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่กันอย่างนี้หรือเปล่า เราอาจจะหมางใจกันต่อยกันหลังจากจบคลิปนี้ก็ได้นึกออกไหมก็เป็นว่ามันแบบ
อืม
จะต่อยแล้วตอนนี้
มันได้เป็น time capsule ให้ดูแบบ แล้วมาลองดูว่าไอ้ที่เราทายกันไปเนี่ยนะครับ ของใครตรงบ้าง
อ่า
ของพี่แพมอาจจะถูก 100% ของพี่นิวอาจจะผิดหมดเลยก็ได้
อ่า
เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
วันนี้เราทายกันก่อนเนาะแต่ที่เข้ามาแน่ๆคือ tie-in ของไฮ
ไฮเจล
คิว
แม่งเข้าไปเรื่อยไฮเจลบอกไหนมึงคุยกับกูไม่ใช่อย่างนี้เลยครับคุณแพม
อ่ะนัด
เริ่มจากพี่ก่อนเริ่มจากพี่ก่อนพี่อยู่
เออ
ไม่เดี๋ยวกูคิดก่อนเอากูจะก๊อป
หน้าสุด
อ๋อ
คนอื่นเอานัดก่อน
เอานัดก่อนนัดก่อนนัดก่อน
เข้ามา
เอาผมก่อนนะ
มันยังไงนะเหตุการณ์มันเป็นยังไงเล่าสิวันนั้น
ในอีก5 ปีของสมาร์ทโฟนเนี่ย
เอาคิดว่าหน้าตาก่อนหน้าตามันน่าจะประมาณไหน
ผมว่ามันจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอะแบบที่มันจอพับอะมันจะมาเพราะว่าแค่ตอนนี้มันก็มีหลายๆรุ่นที่ทำออกมาเป็นแบบจอพับกัน
จอพับ
แล้วใช่เห็นนะมันเริ่มมาทำ
Z Flip Motorola
อ่า Razr มันเริ่มทำออกมา
Razr
ใช่อย่าง Oppo ก็มีจอยืดแล้ว
ใช่
เออ
จอพับเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ย Motorola ก็เป็นคนคิดเหมือนกันนะ
ใช่ คือมันจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเหมือนที่
มันใน iPhone มันก็กลับไปเหลี่ยม
ใช่ที่ iPhone แล้วก็กลับมาที่มาเหลี่ยมอ่ะเพราะว่าในอนาคตมันต้องกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของมันอีกรอบ
อ๋อ คิดว่าสเปคมันจะประมาณไหนความแรงมันจะแรงเทียบจากปัจจุบันเนี่ยสักกี่เท่ากัน
เรื่องความแรง CPU ผมว่ามันจะขึ้นไปสูงแหละสูงมากๆอ่ะอย่างน้อยถ้าเป็นของ Apple อ่ะ Apple มันก็สูงมาทุกปีทุกปีอยู่แล้วใช่ปะ
5 ปีแม่งก็น่าจะ
โอ้ผม
ไม่น่าได้ใช้ไทซีนะ5 ปี
ไม่น่าจะมีพอร์ตแล้วด้วยแหละ
นัดทายว่าอีก 5 ปีข้างหน้าอย่างแรกที่โดนหายไปคือพอร์ตการเชื่อมต่อ
เออ ผมว่าไม่น่าจะมีพอร์ตแล้วอาจจะแบบ
เพราะว่ารถทุกคันก็ต้องแบบเป็นไวเลส
ใช้แบบ wireless แล้วอ่ะไม่รู้ดิถึงไม่มีถึงรถไม่มีใช่ป่ะพี่อย่างน้อย power bank ในอนาคตมันก็ไร้สายอยู่แล้วอ่ะแค่ทุกวันนี้มันก็แค่แปะแล้วก็เข้าแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแค่
ว่ะ ไร้สายอยู่แล้ว
power bank มันก็น่าจะเข้าได้แล้วอ่ะได้
คิดว่าฟีเจอร์ที่มันให้มาเด่นๆเลยในตอนยุคนั้นในยุคอีก 2025 เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรวะ
เด่นๆนะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องกล้องคือเขาบอกในตอนนี้มันจะมี มือถือส่วนใหญ่อย่างซัมซุงมันแค่เจาะรูถูกป่ะ
เฮ้ย มือแปลกๆไอ้สอง
เป็นวงเว้าๆใช่ไหมพี่
อย่าง iPhone ก็จะเป็นอย่างนี้ iPhone ก็จะเป็นบาก
ใช่มันก็เป็นบากแต่ว่าในตอนนั้นอ่ะผมว่ามันตรงนี้มันจะหายไปมันจะกลายเป็นจอทั้งหมดเลยส่วนเวลาใช้กล้องอ่ะผมว่ามันจะต้องมีเทคโนโลยีหนึ่งอ่ะที่ทำให้จอตรงที่มันบังกล้องอยู่อ่ะมันดับไปหายไป
อ๋อแล้วก็ให้กล้องโผล่ขึ้นมาแทน
ใช่ให้กล้องโผล่ขึ้นมาแทนผมว่ามันต้องมีอย่างนั้นอะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นผมว่าประมาณนั้นใช่
โอเคอันนี้คือที่นัดทายไว้นะหลักๆก็จะมีตัวเครื่องเนี่ยเป็นฝาพับกล้องจะอยู่ใต้จอ
ใช่
แล้วก็ไม่มีพอร์ตชาร์จนี่คือสิ่งที่นัดทายมาทุกอย่างจะเป็น wireless หมดเลย
ใช่
โอเคอ่ะคนถัดไปครับของก๊อฟครับเอา
คิดอยู่
ให้พี่นิวก่อนพี่นิวก่อนพี่นิวก่อนอ่ะสำหรับพี่เอาพูดในมุมมองคนที่เป็นแบบ iPhone บ้างดีกว่าอยากฟังในมุมมองของ iPhone อย่างเดียวเลย
ถ้าสำหรับผมนะครับก็คือผมเป็นเน้นด้านสายกล้องมากกว่า
อ่ะยังไงพี่
ก็เลยคิดว่าอนาคตอ่ะ5 ปีข้างหน้าคงจะไม่มีกล้องเพิ่มไปกว่านี้แล้วอ่ะเพิ่มไปกว่านี้ปีละตัวนี่คือเรียงกันนี่คือจะดูน่าเกลียดมากคนที่กลัวรูนี่คือใช้ไม่ได้เลยถ้าเป็นไปได้เหลือแค่ตัวเดียวเซนเซอร์ตัวเดียวอยู่ข้างในแต่ว่ามี mechanic ข้างในที่สามารถเปลี่ยนชิ้นเลนส์สลับ
อ๋อหมุนเอา
ใช่มันจะมีชิ้นเลนส์ข้างในที่แบบว่าเอาชิ้นนี้ออกปุ๊บกลายเป็นเลนส์วายเอาชิ้นนี้สับลงมาเป็น macro หรือว่าเป็น ultra wide แค่สลับชิ้นบางส่วนขึ้นลงแค่นั้นเอง
มันเปลี่ยนตัว mechanical ข้างในมัน
ใช่คือพอกล้องมันเริ่มเยอะขึ้นน่ะการดีไซน์มันเริ่มแบบ
ประหลาด
เละเทะขึ้น
มันเริ่มเละเทะแล้วถ้ากล้องมันเยอะมากๆเนี่ยต้นทุนของการทำกล้องคุณภาพในการที่จะคุมของแต่ละเซ็นเซอร์มันก็ไม่เท่ากันถ้าเรามีเซ็นเซอร์เดียวชิปประมวลผล run ได้แบบเต็มที่มากกว่าแค่สลับชิ้นเลนส์อ่ะ
มันเหมือน
แล้วเวลาเปลี่ยนเลนส์มัน smooth กว่ามัน
มีความเสถียร
ใช่มีความเสถียรมากกว่า
ว่ะ
กินพลังงานน้อยกว่าได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
จะถ่าย 4K 8K ก็แบบได้หมด
ใช่ไม่ต้องมาคอยทำแบบ 4K กล้องเลนส์หลัก 4K เลนส์ ultra wide ก็คือเซ็นเซอร์อันเดียวเลยเหมือนกล้องใหญ่แต่เปลี่ยนเลนส์เอาปุ๊บเอาอันนี้คือสิ่งที่พี่นิวคิด
มันจะเหมือนที่ผมบอกไงจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอ่ะ
ใช่
เห็นป่ะเพราะว่ามือถือสมัยก่อนอ่ะกล้องมันคือแค่ตัวเดียวใช่
แล้วคิดว่าในอนาคตในปี 2025 iPhone จะยังมีติ่งอยู่ไหมครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่แบบผมคาใจมากเพราะว่าติ่งมันไม่ยอมหายไปไหนสักทีหลายปีแล้วเนี่ย
อาจจะมีครับอาจจะยังมีบ้างเพราะว่ายังไงเขาถ้าเขายังไม่เอาไอ้ตัวเซนเซอร์ Face ID ออกอ่ะยังไงก็ติ่งก็ยัง
พี่คิดว่าเขาจะเอา Face ID ออกไหมหรือจะใช้สแกนนิ้วเหมือนกับ Android
พี่ว่าอนาคตเอาออกครับ
ในปี 2025 พี่คิดว่า Apple จะไม่มี Face ID ละ
ใช่จะใช้เพราะว่ามันใช้งานลำบากในยุคโควิดที่เราเห็นที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเหมือน 3D Touch ที่ว่าลองใช้ตั้งแต่ 6S จนทุกวันนี้ออกแหละอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันน่าจะกลับไปใช้อาจจะไปใช้สแกนใต้จอหรือสแกนข้างเครื่องอะไรเงี้ย
ว่ะสแกนข้างเครื่องนี่เขานำร่องจาก iPad Air 4 แล้วเนาะ
ใช่
นี่แบบเอาลิ้นเลียแล้วปลด
เลียลิ้นเลียแล้วปลดด้วย
ไม่บางทีแขนเขินไม่ว่างขับรถอยู่แล้ว
นี่เขาเบลอแคมด้วย
จริงๆเขาเปิดเป็นสแกนนิ้วตรงโลโก้ Apple แทนอยู่ด้านหลังมันก็เท่อีกแบบนะอย่างน้อยก็
แต่เราใส่เคสกันไงเฮ้ยแต่ว่าเคสในสมัยก่อนอย่างเคส iPhone 5 มันจะเว้า
ใช่เว้า
เออว่ะ
ใช่มันจะเป็นวงกลม
เชี่ย
อาจจะเป็นอย่างนั้น
แล้ว Apple อ่ะไม่อยากทำอะไรเหมือน Android ด้วย
พี่คิดว่าเขาต้องคิดถึงการใช้งาน
จริงมากกว่า
ครับเวลาเราใส่ในที่ชาร์จของบนรถอ่ะถ้าเราจะปลดล็อกเราทำไงต้องเอื้อมไปข้างหลังหรือมันอาจจะมีวิธี
wireless charge อีกอะไรอีก
โอ้แค่ทุกวันนี้คนเป็นโควิดกันใส่แมสแม่งยังไม่คำนึงเลย
มันอาจจะมีวิธีอื่นที่แบบสแกนหน้าแทนอะไรเงี้ย
ใช่
สแกนหลายแบบ
แต่ช่วงนั้นสแกนหน้าจะพัฒนาไปไกลก็ได้พี่
อาจจะเห็นเศษเสี้ยวของรูจมูกพี่แล้วสักปลดล็อกให้ได้เลยคำถามสุดท้ายละพี่คิดว่าในปี 2025 Apple จะยังมีพอร์ต Lightning อยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีพอร์ตหรือเปลี่ยนเป็น Type C หรือ
ไม่มีแล้วน่าจะตัดออกไปเลยคือตันเลยอ่ะโปะปิดรูไปเลย
ปิดรูไปเลย
ใช่เขาไม่ยอมทำตาม
Android
โลกอยู่แล้วครับ
แล้วประเด็นคือ Type C มึงก็ช่วยคิดค้นด้วยนะ Thunderbolt อ่ะ
ว่ารูหูฟังเขาก็เป็นคนแรกที่ตัดออกเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตัดตามกันมาหมดเลยใช่ป่ะแต่ iPhone 7
Apple นี่บิดาแห่งการตัดนี่หว่า ตัดของตัดนู่นพอ Apple ตัดคนที่เหลือตัดด้วย
ใช่ติ่งมา Apple ก็มาก่อนอันแรกเลย
ทุกคนก็ทำตามหมด
เอา
กลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เอา
เราไปคนอื่นดีกว่าครับ
โอเคอันนี้คือ
จะโดนฟ้อง
อันนี้คือในปี 2025 ของพี่นิวนะครับลองดูครับว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยพี่นิวจะทายถูกหรือทายผิด
ลองดูแล้วก็นำไปประกอบการตัดสินใจ
เฮ้ยคนถัดไปใครก๊อฟเหรอ
เฮ้ยก๊อฟคิดออกแล้ว
พี่ก๊อฟมาจากอนาคต
ส่วนใหญ่ก๊อฟเขาจะเป็นคนที่แบบมีไอเดียที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่น
ก๊อฟก็น่าจะสาย iPhone เหมือนกันใช่ไหม
คิดว่ายังไงคิดว่า
อนาคต iPhone จะตั้งชื่อว่า
iPhone เฮ้ยลองทายชื่อดิลองทายชื่อดิ
รุ่น iPhone อะไรเงี้ย
อีก 5 ปี
มันจะชื่อว่าอะไร
อะไรอะไรเงี้ย
คิดชื่อรุ่น
ไว้
พี่ว่ามันน่าจะตั้งชื่อตามชื่อปีเลย
Mac Pro Plus
iPhone
Limited Edition อะไรเงี้ยป่ะ
ไม่ iPhone แบบ2021นะ
มาแล้วครับ
อันนี้ละขอบคุณครับเอาข้าวใครเลยเนี่ย
ของพี่ชายไง
มารายการไม่เลียวบวก
เลยที่อะไรก็ไม่รู้ครับ
2 X 2 S
X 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 อะไรเงี้ย
เขาคิดว่าจะชื่ออะไร
คนเลียวเลยกินข้าวไปด้วย
น่าจะเป็นแบบถ้าเท่าที่ดูอ่ะมันจะมีตัว X X ขึ้นก่อนอ่ะมันน่าจะเป็นพวก X S
อะไรแล้วแล้ว
X S แล้วก็มีอะไรต่อด้วยอะไรประมาณนี้
ไม่
น่าจะมีตัว X ขึ้นก่อนอยู่แล้ว
ตัว X แล้วเหรอ
ก็คือเราใช้เลขไทย2ตัว
X 2025
อ๋อ
ถูกไหมเขาจะเป็น
งงตั้งแต่ XS แล้ว XS มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
iPhone 25อย่างเงี้ยเหรอเขาใช้เลข2ตัวหลัง
แล้วอยู่ๆมันจะกระโดดไปจาก 13 จริงๆมันควรจะเป็นอะไรถ้าเกิดว่านับตามเลข
18ไม่ใช่เหรอ
จริงๆ
มันเป็นเลข 17
คือ
18แล้วถ้าเกิดเลข 10อ่ะก็คือ x อยู่แล้วใช่ไหมก็ x 7อย่างเงี้ยป่ะ
X 7
ก็เป็นเนียวมี
X 7
คือมันต้องคิดอย่างนี้
อ่ะความแหวกแนวของ iPhone อ่ะพี่
iPhone ไม่ค่อยตามใครส่วนมาก
คือ
พี่บอกเอง
ในปี 2025 พี่สิ่งที่ผมคิดกับชื่อใช่ป่ะมันเกิดได้ 2 อย่างก็คือไม่เป็น iPhone 17 ก็ 18 เพราะว่าเลข 13อะของฝรั่งอะมันเป็นเลขที่ไม่มงคล
อาจจะเป็น 12 12S ได้ไหม
เป็นไปได้ ปีหน้าอาจจะไม่มี iPhone 13 ก็ได้ อาจจะโดดข้ามไปเลย
เป็น iPhone 12s ซะงั้น
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
โอเค แล้วสรุปชื่อของเขา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคุยตั้งนานยังไม่ได้ข้อสรุป
iPhone X7 นั่นแหละชื่อพี่ก๊อฟ
ใช่
iPhone X7 แล้วมารอดูกัน ซึ่งผมคิดว่าโอกาสเนี่ยหนึ่งในล้านล้านน่ะ
แล้วก็
แล้วก็อะไรอ่ะมา
คิดว่าความจุเริ่มต้นนะเขาจะควรจะเป็นสักกี่กิกกัน แล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์ในตอนนี้ เอาอย่างแรกก่อนเอาความจุเริ่มต้นก่อนคิดว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ความจุเริ่มต้นเท่าไหร่
ถ้าให้มโนก็ประมาณแค่ 256 ครับ
อ่ะ256แต่ผมคิดว่า 256 มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่า 1 ละ iPhone แม่งงก 2 ระบบคลาวด์มันคงจะดีขึ้นเราไม่ต้องเก็บอะไรไว้กับเครื่อง 256 ก็พอ
ใช่
ใช่ปะ
มีความรู้
มีความรู้
อ่ะ
สี
สี เปซี่ฝึกจะกลับมา
เอาแปลกๆเลยสีออกแสดๆอ่ะสีส้มๆ
อ๋อ
ส้มๆอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ สีส้มแลมโบส้มเฟอร์รารี่ส้มแลมโบ
ไม่ iPhone เคยทำไงใน iPhone XR
ใช่ไอสี coral ส้ม coral
ใช่
ซึ่งสรุปว่าเจ๊ง ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ก๊อฟคิดและสุดท้ายครับ ราคาตอนนั้น ในปี 2025ก๊อฟคิดว่า iPhone ราคาเท่าไหร่ เอารุ่นตัวท็อปสุดเลย ปกติตอนนี้รุ่นตัวท็อปสุดมันขายที่ 40,000
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาถ้าเกิดว่าแต่ว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นอ่ะผมว่าไม่ต่างจากกัน 5,000 45,000
บวกลบบวกลบให้อ่ะบวกลบ 5,000 บาท ลองดูนะครับ อีก 5 ปีเราจะมาเจอกับก๊อฟที่ Evolution
สีส้มครับผม
สีส้มมา
iPhone X7
กูเกลียดโอเค โอเค นี่คือทั้งหมดจาก
มาตาน้องเน
ของเน่ของเน่ขอเป็น Android บ้าง เน่แม่งจดเลยอ่ะเน่แม่งจดเลยอ่ะ
ดูครับ
คือจดว่าใครพูดอะไรไปแล้วบ้าง
ใช่
พูดซ้ำ
ไม่พี่
มันเอาของผมมาหมดแล้วพี่
แล้วก็จดแล้วเอาของคนนั้นไปพูดพูดพูด
เฮ้ยผมลืมพูด 6G ครับ 6G มันจะมี 6G
ลองกันบ้าง
เร็วไป 6G 7G 8G
ผมว่าเร็วไป
เก็บครบ
เดี๋ยวนี่เราเก็บคำถามนี้ไปถามเนน้องไก่อ้อมไปที่เนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหมารยาทงามเอาต่อเลยสำหรับเนในฝั่งของโลก Android มีอะไรที่แบบคิดว่าน่าจะแบบเกิดขึ้นบ้างในช่วง 5 ปีถัดจากนี้
Android นะ ผมมองว่าฟีเจอร์ที่แทบจะ 90% เลยอะครับของทุกๆแบรนด์อะก็คือพับได้
พับได้
พับได้ต้องมาแล้ว
แล้วของนัดมาแล้ว
นี่โลกนัดต้องมา
ไม่พับได้ที่นี่ของนัดอาจจะหมายถึงแค่พวกเรือธงแต่ของผมมองว่า
5-6 พันก็พับได้
พับได้แล้ว
ใช่
ยืดจอได้
ใช่ยืดจอพับจออะไรที่เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับจอที่มันทำให้เครื่องเล็กได้อะอยู่ในมือถือระดับกลางแล้วเพราะว่ามือถือตัวท็อปอะปีหน้าก็มาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่อารมณ์เหมือนจออะไรวะ 120 เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่าไอ้จอ 120 เฮิร์ตซ์จะอยู่ในมือถือต่ำกว่า 10,000
ตอนนี้ 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยอยู่ในราคาประมาณสัก 7-8 พัน
ใช่
ในปีหน้ามือถือราคา 5,000 เนี่ย
ก็ควรที่จะ
ได้แน่นอนอ่ะเอาจริงไปปลายปีหน้าเดี๋ยวเจอแน่นอน120 เฮิร์ตซ์ในขณะที่ iPhone ปีนี้แม่งยังไม่ได้เลยกากเหลือเกิน
ดี
นะ
ใช้ได้นาน
อ่ะต่อเนี่ย
นั่นแหละครับผมก็เลยคิดว่ามือถือพับ
ได้ เจอแล้วเจอแล้ว ก็ มาเว้ยเฮ้ยสู้กับแปซิฟิกเว้ย
มือถือ สมาร์ทโฟนจอพับได้อะน่าจะเป็นมาตรฐาน
ใหม่
ในมือถือ 5 ปี
แล้วการรับสัญญาณล่ะเนี่ยคิดว่าแบบ 6G หรือว่าจะเป็น 5G อยู่
การรับสัญญาณผมว่าน่าจะเป็น 6G แล้ว 5G ของไทยอ่ะมาไวมากก็คือปีหน้าน่าจะได้ใช้
ไปไว
ใช่ไทยก็น่าจะไปไวกว่าคนอื่นเหมือนเดิมซึ่งมันจะทำให้การใช้งานบนคลาวด์ไอ้ตัวเนี้ยเด่นมาก ทำให้มือถือในอนาคตอ่ะอาจจะมาแทนที่คอมพิวเตอร์เลยก็ได้ผมเชื่อว่าใน 5 ปีอ่ะทำได้เพราะว่าอาจจะเป็นผู้นำโดย Apple นี่แหละที่เขาออกชิป M1 อะไรของเขาอะครับใน mobile อะไรเงี้ยแล้วมัน work แล้วมันสอดคล้องกับเกมแต่ละเกมอ่ะมันจะเอาไปลง cloud ก็คือเล่นในเน็ตเลยไม่ต้องใช้สเปคเครื่องเพราะว่าไอ้ 6G อ่ะจะเป็นตัวนำที่ทำให้เราสมาร์ทโฟนอ่ะเข้าไปในโลกกราฟิกได้
เย็ดเค
แบบเร็ว
ๆคิดว่าแบตเตอรี่อนาคตจะต้องเพิ่มไปขนาดไหน
แบตเตอรี่แบบบางลงหรือว่าเป็น solid แบตเตอรี่หรือว่ายังไง
มิลลิแอมจะเพิ่มขึ้นไป standard ประมาณไหนคิดว่า
แล้วก็ชาร์จเร็ว
อันนี้ผมว่าแบตมันเทคโนโลยีใหม่มันต้องมาแล้วอาจจะเป็นแบตตัวใหม่เลยที่มีขนาดเท่าเดิมแต่ว่าจุเยอะขึ้นเป็น 3-4 เท่า
สมมุติว่าก้อนเท่านี้เมื่อก่อนเคยจุประมาณ 2,000 มิลลิแอมกลายว่าก้อนเท่านี้จุประมาณ 6,000 มิลลิแอม
ใช่หรือมากกว่านั้นเพราะว่าผมว่ามันน่าจะมาแทนที่คอมพิวเตอร์ให้ได้
แต่ iPhone ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงยุคปัจจุบันก็อยู่ได้ไม่ครบวันสักรุ่นผ่านมา10 กว่าปีแล้ว
นั่นแหละครับเพราะว่าเทคโนโลยีมือถือมันไปช้า
ที่แบต
ใช่มันไปช้าที่แบตซึ่งแบตมันใช้มาโหเกือบ10 ปีแล้วมั้งเทคโนโลยี
ลิเธียมไอออน ยังเสียบสายอยู่ไหมสำหรับ Android เราพูดในแง่ของ Android เลย
เราว่าไม่แหละเราว่าไป wireless หมดแล้ว
พี่ว่าเสียบ
พี่ว่าเสียบ
เฉพาะมือถือที่ราคาถูกก็สรุปเลยแล้วกัน 2025 จอพับได้จะเป็นมาตรฐานกล้องใต้รูจะเป็นมาตรฐานแล้วก็มือถือไม่มีพอร์ตแล้วก็มาแทนที่คอมพิวเตอร์
จอที่ว่าน่าจะแบบความละเอียดหรือว่าเฮิร์ตจอประมาณไหน
เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ถามไอ้แบงค์ดีกว่าเพราะไอ้แบงค์มันสายเกม
ว่ะ
โอเคต่อที่
ยอดเลยแบงค์
สำหรับสายเล่นเกมดีกว่าอยากจะรู้เรื่องของเฮิร์ตจออยากรู้เรื่องของความแรงที่ปัจจุบันกี่เท่าอยากจะรู้เรื่องระบบระบายความร้อนรวมถึง storage เกมแต่ละหนึ่งเกมเนี่ยจะใช้เท่าไหร่หรือจะไปอยู่บนคลาวด์หมดแล้วลองทายดูดิอีก5 ปีข้างหน้า
ผมว่า CPU อ่ะน่าจะเล่นเกมไหวทุกรุ่นทุกเกม
ตั้งแต่รุ่นล่างจน
ตั้งแต่รุ่นล่างจนถึงรุ่นบน
แล้วอย่างนี้รุ่นบนมันจะขายอะไรอ่ะ
แต่เกมมันก็พัฒนา
เดี๋ยวมันก็ต้องมีเกมใหม่ๆหนักเข้ามาอีก
นั่นแหละ
ก็หมายถึงว่าเกมณเวลาปัจจุบันตอนนี้ไงคือเกมพวกนี้มันจะอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้วแล้วในปี
5 ปี
อีก5 ปีอ่ะมันก็ยังอยู่ได้
เพราะว่า ROV ก็หลายปีนะ
ใช่เกมพวกนี้มันอยู่นานนะพี่เนาะแล้วก็หน้าจอเนี่ยผมว่าตั้งต้นเนี่ยอาจจะเป็น Full HD Plus หรือไม่ก็ 2K
4K มาปะคิดว่า 4K
4K มาแน่นอน เพราะว่าเกมในอนาคตเนี่ยอาจจะทำพวกกราฟิกออกมาหนักกว่าเดิม แล้วดูให้มันแบบลื่นขึ้นกว่าเดิมใช่
อย่างตอนนี้ PUBG ก็มี 4K ให้ปรับแล้วนะ
ใช่
อาจจะมีให้ปรับแต่ไม่ได้เป็นมาตรฐานทุกรุ่นนะเนาะ
ใช่ครับใช่
แบบเป็นรุ่นแบบ
รุ่นท็อปไง
รุ่นแบบโชว์นวัตกรรม
แล้วเฮิร์ตจอเฮิร์ตจ
เออจอเท่าไหร่
จอผมว่า 144 ตั้งต้น
ใช่ไหม
เอาแบบตัวท็อปเลยคิดว่าตัวท็อปจะกี่เฮิร์ตซ์
มันมี 200 เท่าไหร่วะ
240
240
มันมี 240 244 แล้วก็ 300 เฮิร์ตซ์ตอนนี้มีแล้ว
ใช่
ผมว่า 200 ก็พอ
200
ตาเราแยกไม่ออกหรอก
อ่ะ240 แล้วกัน
ครับผม
อย่าตอบกูเยอะ
240 เฮิร์ตซ์แล้วก็ที่ผมคิดอีกนะ ตัวชาร์จจะไม่มี
พอร์ต
ชาร์จ แต่ว่าจะใช้เป็นตัวแบบเหมือนส่งคลื่นอินฟราเรดชาร์จแทน
เฮ้ย
แบบไม่อันนี้ที่คิดเฉยๆเพราะว่าคนเนี่ยถ้าเกิดเราไปแตะเนี่ยมันก็มือถือมันจะอยู่กับที่แล้วเกิดเราวางเสาอินฟราเรดส่งคลื่นสัญญาณ
เฮ้ย
ให้เดินเข้าไปเฉียดใน
สนามแม่เหล็ก
เออก็จะชาร์จ
แล้วมันก็จะชาร์จให้สมมติเราปักไว้ในร้านสะดวกซื้อเราปักไว้ในห้างอะไรเงี้ย
เราก็จะขนไอ้เสานั่นไปด้วย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ตามร้านที่ปักไว้อยู่แล้ว
ไว้ในห้างก็คือมีเสาสัญญาณนี้อยู่ เพราะว่า
ว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ
ใช่ไหมแบบเล่นมือถือจนแบตหมดเนี่ยมันเป็นปัญหา
เหมือนฟรีไวไฟ
อ๋อเวลาเราไปเชื่อมต่อกับเขตตรงไหนก็จะชาร์จต่อไปเรื่อยๆ เราเดินไปสถานี
ก็คือแบบไม่มีวันหมด
ก็ไม่หมด
เลยเพราะว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่เราอาจจะใช้สมาร์ทโฟนแบบเยอะกว่า PC แล้วประมาณนั้นก็เลยคิดว่าจะปรับเสา
แต่ว่า ผมคิดเห็นต่างจากแบงค์นิดนึง ถ้าเกิดเป็นแนวนี้นะ ผมว่าทุกห้างเนี่ยจะมีคล้ายๆ MagSafe ก็ MagSafe ก็เป็นแม่เหล็กมาแปะอยู่ไว้กับเครื่องแล้วเราก็เล่นไป
แต่มันก็ต้องอยู่กับที่
ใช่ มันคงจะเดินไปไม่ได้อยู่คือ 5 ปี
มันยังไม่ไปกว่านี้หรอกประเทศเรายังไม่พัฒนาไปเลย
แต่ว่าประเทศที่พัฒนาก็คือประเทศไฮชิล
กำลังจะบอกว่าแต่ฟิล์มที่พัฒนาตลอดคือฟิล์มไฮชิล
มาได้ยังไง
ไปก่อนมาก่อนไฮชิลครับจ่ายสักหน่อยนะแบ่งให้ผมสัก200พอ
อันนี้เรา tie-in ให้เฉยๆนะครับเขาเป็นผู้ใจดีของเรา
ครับ
อ่ะแล้วสุดท้ายละสุดท้ายแบงค์คิดว่ามันจะแบบความจุเริ่มต้นเงี้ยมันจะเยอะขึ้นไหมหรือมันจะไปอยู่ใน cloud
ผมว่า 512
เริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้น เพราะว่าไม่แน่ว่าเกมในอนาคตมันจะไฟล์ใหญ่ขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
ว่าทุกวันนี้เท่าไหร่
ทุกวันนี้เนี่ยเกมนึงก็หนักสุดก็10 กิกอ่ะ นี่คือ10 กิกเนี่ยถ้าเป็นมือถือแบบให้มา32เนี่ยได้แค่เกมเดียวใช่ผมว่าต้องให้ storage มาเยอะ
โอเคอันนี้คือความคิดเห็นของแบงค์สำหรับสายเล่นเกมครับอ่ะต่อด้วยพี่แพมครับบุคคลที่มีความคิดที่ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งที่สุดในบริษัท
กินข้าวมาแล้ว
ในจังหวะที่เรากำลังพูดแบบงงๆอยู่นั้นแม่งกินหมดเลยอ่ะ
กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โจ๊กพอแล้วไม่ต้องต่อ
พี่ถ่ายผมไป
ให้ก๊อฟถือให้
เมื่อยใช่ปะ
ปวดท้อง
ยังไม่ได้สัมภาษณ์กายเลยนะลูก
ยังไม่
เอา ตากล้อง
กลายไปแล้วครับ
ตากล้องแม่งไปแล้ว
อ่ะพี่
ผมคิดว่าเลนส์อ่ะมีประมาณที่เนบอกผมว่าประมาณ 2-3 เลนส์นอกนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์ไม่เกินนี้เพราะว่ามันใส่มาเยอะมันไม่ได้ใช้อ่ะจริงๆแล้วการถ่ายภาพธรรมดา crop ก็ได้ สีสันก็เหมือนเลนส์หลักด้วย อันนี้เรื่องจริง แต่เป็นเน้นความละเอียดเลนส์หลัก ผมว่าจะมีประมาณ 3 เลนส์4เลนส์เนี่ยแหละ3เลนส์2เลนส์น่ะ2-3เลนส์ไม่เกินนี้ อาจจะเหมือนที่นิวบอกอ่ะอาจจะสลับได้ เหมือนที่เคยซัมซุงเคยทำสลับ aperture รูรับแสงอ่ะตอนเช้าเป็น f 2.4 ตอนมืดเป็น f 1.7 1.8 สลับปุ๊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 บ
โดยที่แบบว่าค่ารูรับแสง
ค่ารูรับแสง ทำให้ภาพมันคมพันอะไรถ่ายตอนเช้า speed shutter จะได้ลด เวลาเราไป depth ใกล้ๆมันจะได้มี depth
จำได้ใน Galaxy S9
ใช่
S9 Plus ไม่ใช่ S9 ที่มันแบบเปิดปิดรูรับแสงปุ๊บปั๊บ
ใช่
ซึ่งก็ผลตอบรับดีมากฮะไม่มี gen ต่อไปอีกเลย
ไม่มี gen ต่อไปมันอาจจะกำลังพัฒนาอยู่มั้ง
คือในแง่ของการเปิดปิดรูรับแสงอะพี่ มันไปเพิ่ม speed shutter ได้ไง
ใช่
คนเล่นกล้อง
มันจะได้มี depth มีอะไรเพิ่มขึ้นโดยที่มันไม่ต้องไปดันอย่างอื่น
ใช่ครับ
ประมาณนั้นแหละครับที่ผมคิด
พี่แพมคิดว่าเรื่องกล้องก็คือยังมีกล้องอยู่
3 ตัว
3 ตัว
ประมาณนั้น
แต่ว่าเปลี่ยน mechanic เหมือนพี่นิวเอาในนี้พี่นิวเนี่ยคิดว่ามีตัวเดียว แต่หมุนแม่งทั้งหมดเลย
พี่คิดว่าประมาณนั้น จอพี่คิดว่าไม่เกิน 4K แต่ตัวเปิดตัวตัวนวัตกรรมจะมี 4K แต่เราไม่ใช้หรอก เพราะท่านยังเป็นจอแบบนี้อยู่พี่ว่ายังไงก็ไม่ถึง
ยังเหลืออยู่
จะทำให้มือถือใหญ่กว่านี้อ่ะพี่ว่าไม่ work นอกจากจะเหมือน oppo ที่มันขยายที่มันยืดได้พี่ว่าน่าจะมีเหมือนที่นัดบอกว่าเหมือนที่เนบอกว่ามันพับได้ พับไม่พอมันอาจจะยืดได้อีก คือมันอาจจะเป็นเครื่องเล็กๆ ใส่กระเป๋าพับได้เหมือน Z Flip ใส่กระเป๋าแต่พอเราออกมาปุ๊บมันอาจจะพับอย่างนี้ได้แล้วก็ขยายด้านข้างได้
เหมือนกระดาษเหมือนกระดาษเลย
พี่คิดว่าตัวเนี้ยจะจอ 4K หมายถึงเปิดนวัตกรรมนะ แต่ไม่ใช่พื้นฐานที่ใช้
ในอนาคตพี่คิดว่ารถทุกคันที่แบบเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยจะปลดล็อกด้วยสมาร์ทโฟนไหม
ใช่พี่ว่าปลดล็อกได้
ในรุ่นไหนบ้างแบบรุ่นแบบราคา 200,000 ขึ้นไปหลักล้าน
พี่ว่าให้ iPhone นำเลย 4-5 หมื่นพี่ว่า iPhone ทำได้ละ
หมายถึงว่าใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะได้ gen ไหน
พี่ว่าตั้งแต่ City แหละ
City เลยเหรอ
ใช่แต่จะเป็นรุ่นสูงหน่อย
รุ่นตัวท็อป
ใช่ตัวต่ำมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือน keyless อ่ะมันจะได้รุ่นแบบบนๆอะไรเงี้ยพี่คิดว่านะมือถือมันจะทำได้มากกว่าที่เราคิดอ่ะมันต้องพกไปเครื่องเดียวแล้วมันจบอ่ะมันคือสมาร์ทโฟนมันคือสิ่งที่ฉลาดตั้ม
ของผมเอาจบแล้วเหรอพี่
ใช่
สรุปให้หน่อยของพี่คิดว่ากล้องยังเหมือนเดิม
3 ตัว
ไอตัวจอพับเนี่ยยังเป็นเฉพาะตัวท็อปอยู่หรือว่าตัวที่เป็นโชว์นวัตกรรมอยู่
นวัตกรรมครับแต่ว่าตัวท็อปพี่ว่าก็น่าจะมีละแต่ก็จะเป็นรุ่นแบบรุ่นซอยแยกแบบรุ่นถ้าใครอยากได้จอธรรมดาก็ซื้อถ้ารุ่นท็อปสุดแบบจอ
เหมือน Galaxy S25 Flip
อะไรเงี้ย
โอเคเป็นแนวนั้นมากกว่าเนาะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวก่อนมาที่ผมเดี๋ยวไปที่น้องกายก็ได้อะนัดฝากถือให้หน่อยน้องกายนั่งเลยลูกคิดว่า
น่าจะแบบ
ทำไมของน้องกายไม่เหมือนรายการเจาะใจเลยวะ
ผมว่าใช้คำว่าเริ่มดีกว่าเริ่มต้นอะแบบว่าเริ่มแบบว่าตัวแอปอะเริ่มออกมาจากหน้าจอได้แล้ว
เอาเป็นโฮโลแกรม
ตอนนี้ก็ทำได้นะ
ไม่ไงมันยังไม่แพร่หลายแต่ตอนนั้นมันคงแพร่หลายอีก5 ปีข้างหน้านะรอดูกันนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ก็มาคอมเมนต์ถมถุยน้องกายได้อย่างอื่นอะไรอย่างอื่นอย่างเช่นอย่างนี้เราใช้ iPhone อยู่ใช่ไหมเราคิดว่า iPhone เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ผมว่าน่าจะเอา port ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น Type C
ฮะขออีกรอบนะเอา port ออกแล้วก็เปลี่ยน Type C
เฮ้ย
เอาพอร์ตออกแล้วมันจะเสียบยังไง
แบบว่าเปลี่ยนจาก Lightning เปลี่ยนจาก Lightning เป็น Type C แทน
คนอื่นเขาบอกไม่มีพอร์ตเลยนะแต่เรายังคิดว่ามีพอร์ตอยู่
5 ปี
น่าจะมีนะ
คิดว่าตอนนั้น fast charge กี่วัตต์ iPhone
25
โอ้ขึ้นมานิดเดียว
5 ปี
ปีละวัตต์
ปีละวัตต์ <laughs> ลูกชายก๊อฟจริงๆเลย
ผมว่าไม่ขึ้นไปเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไปแซง Android อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจอคิดว่าจอกี่เฮิร์ตตอนนั้นคิดว่าจอ iPhone กี่เฮิร์ต
ผมว่าเต็มที่นะ90
อุ้ย5 ปี iPhone ยังเป็น 90 อีกเหรอ
ความเป็นไปได้
แต่มันก็เป็นไปได้เพราะเทียบจากปัจจุบันแล้วก็มันควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วอะไรต่ออีกอะไรต่ออีก
ผมแบตก็น่าจะอยู่
เอา
ไม่เกิน 4,000 อ่ะมันก็อยู่ระดับนี้แหละคงไม่มากไม่น้อยไปขนาดนี้หรอกพี่
น้องกายบอกว่าแบตเพราะว่า
ชีวิตมึงไม่พัฒนาอะไรเลยเหรอ
ไม่ก็มันก็แบตประมาณนี้มาหลายปีแล้วนะแล้วมันก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยไม่เกินเลข
จะเดาแบบถูกอะในอนาคตมันอาจจะแบบแค่ 4,000 แต่ใช้ได้นานก็ได้
เพราะว่า
CPU ก็ดีขึ้น
ใช่
cell cycle แบตก็จะดีขึ้น
น้องกายคิดว่าแบบ iPhone อีก 5 ปีข้างหน้าจะไม่เกิน 4,000 มิลลิแอมป์ คิดว่า iPhone เราเนี่ยมันจะมีติ่งไหม
มันน่าจะยังมีอยู่
น่าจะยังมีอยู่เพราะอะไรในขณะที่คนอื่นเขาไม่มีติ่งกันหมดแล้วนี่ Android แม่งปีหน้าทำกล้องใต้จอเรียบร้อยแล้ว
น่าจะออกอีกแบบอีกนานกว่าจะออกอ่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์ตอนเนี้ยของ Apple
ว่ะไอ้เหี้ยจริงด้วยว่ะคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกับว่าเป็นแบบเหมือน BM อ่ะใส่ไอ้ตัวกระจังหน้าใหญ่ๆไตคู่คือใส่มาทำไมแต่มันเป็นเอกลักษณ์
เพราะ Apple มันแบบว่าอยากให้คนใช้แล้วรู้ว่าคนอื่นมองเอ้ยไอเนี้ยเป็น iPhone แต่ถ้าเอาติ่งออกอ่ะมันจะเหมือนแบบ
Android ทั่วไป
ใช่ Oppo Find อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่มีติ่งอะไรเลย
เฮ้ย
หน้าจออะไรเงี้ย
เชื่อน้องกายไม่มีความเป็นไปได้ว่ะ
คิดสวนกระแส
ว่ะคือน้องกายคิดว่า iPhone คงจะยัง
iPhone เป็นบริษัทที่แบบรักษาภาพ
ลักษณ์
ตรงนี้เอาไว้
ขนาดแบบไอ้เหี้ยจอ 16:9 แม่งก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะทรงเดิม
ตั้งนานปีนี้ยังทำขาย iPhone SE
ว่ะ
อุปกรณ์ที่ว่าเขาจะแถมอะไรมาให้ไหม
ผมว่าไม่แล้วแหละเดี๋ยวหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
มีแค่เครื่องเปล่า
ใช่เผลอๆไม่ให้กล่องด้วย
แล้วรับเครื่องไง
แบบว่าไปรับ
อ๋อไปรับไม่ต้องมีกล่อง
ไม่ต้องมี
รักโลก
คือแบบรักโลกขั้นสุดยอดเลยนะเขาอาจจะแบบว่าใส่กล่องแบบกล่องพลาสติกมาแต่ไม่ใช่กล่องแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่กล่องแบบว่าสวยๆที่เราเห็นกันเป็นแค่กล่องกระดาษให้พอขนส่งไปถึงมือพี่ได้แค่นั้นจบพอ
แรปเปอร์
บางทีอาจจะใส่ bubble มา
จากกระดาษ
แล้วถ้าเกิดเราแบบว่าเขาไม่ให้กล่องมาแล้วเราจะไปรับเครื่องยังไง
ผมว่าให้พนักงานมาส่ง
โอ้ยเป็นไปได้ว่ะแบบ Apple แบบ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสั่งในเว็บก็สามารถไปรับได้
ใช่ไหม
แล้วอีกหน่อยก็คงแบบถ้าไม่ให้กล่องมาเขาอาจจะมาส่งให้ก็ได้
เฮ้ยยังไม่แบบ full service ไม่ต้องออกจากบ้าน
ในอนาคตอาจจะมี hub แบบแถวๆบางนาแล้วก็มีคนแบบขี่สกูตเตอร์มาส่งก็เป็นได้
คือกล่อง iPhone อาจจะไม่มีแต่ก็ใส่กล่องพัสดุมาอยู่ดี
ไม่ก็พนักงานก็ใส่มาตามซอกเสื้อผ้าพี่เหน็บมาตามร่องกางเกง
อาจจะห่อไอ้กระดาษมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยห่ออะไรนะเรียกว่า
bubble
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ผมนึกภาพ image น้องกายออกเลยนะคือมันทำกล่อง bubble มาแค่สมมติให้ใส่10กล่องมันก็แค่ยกเครื่องแล้วก็ให้น้องกาย bubble มันก็จะว่างมันก็จะแบบมาเติมรอบหลังได้ขยะก็จะไม่เกิด
ใช่ สหรัฐเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วมันจะไม่เหมือนบ้านเรา
อีก 5 ปีมันอาจจะร้อนมากกว่านี้
ใช่
ขยะ
ขนาดทุกวันนี้ยังร้อนขนาดนี้แล้ว
โอเคประมาณนี้ของน้องกายอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายของผมเหรออีก 5 ปี ผมมีความรู้สึกว่ามือถือมันจะไม่ใช่พับมันจะเป็นไม่ยืดก็โค้งในความรู้สึกนะแต่ว่าไอ้นวัตกรรมไอ้โค้งๆเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพร่หลายคิดว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเหมือนเจ๊บอกไอ้ตัวโชว์ไอ้โค้งเนี่ยมันจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วดีขึ้นกว่าเดิม Android เนี่ยแน่นอนเลย 100% กล้องใต้จอเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ basic อยู่แล้วไอ้หลุมหรือว่าไอ้บากอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบล้าหลังไปแล้วแต่ว่าของ iPhone ก็น่าจะยังอยู่นะเหมือนน้องกายบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วอะแค่นั้นส่วน Android ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเลยนะในความรู้สึกผมคือ refresh rate หน้าจอเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 120 ในอีก 5 ปีข้างหน้านะสตาร์ทอยู่ที่ 120 เลยแล้วก็ตัวท็อปที่ขายกันก็น่าจะสักประมาณ 240 ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยรุ่นบนๆผมว่าตัดทิ้งหมด iPhone น่าจะตัดทิ้งเหมือนกันเพราะว่าผมเคยได้ไปเห็นตัวมือถือ prototype ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาจะผลิตออกมาอีก 2 ปีข้างหน้าก็ไม่มีพอร์ตแล้วเป็นการชาร์จ wireless ที่ทุกอย่างโอนผ่าน wireless หมดนะครับอย่างตัวเสียบ USB ของเขาก็จะเป็นเหมือนกับ MagSafe อะผมว่า MagSafe ก็จะเปลี่ยนโลกเหมือนกันคือทุกอย่างจะผ่าน MagSafe หมดแต่เป็น MagSafe ในแบบ Android ส่วนราคาของสมาร์ทโฟนในตอนนั้นอีก 5 ปีเนี่ยผมคิดว่าจะเท่ากับปัจจุบันนี้จะไม่หนีห่างจากกันมากเผลอๆเนี่ยแพงกว่าประมาณ 10,000 บาทด้วยซ้ำเราเลิกคิดไปได้เลยว่าในอนาคตมือถือจะถูกลงผมว่า
ผมไม่มีทาง
ตัวท็อปนะแพงขึ้นเรื่อยๆมีแต่แพงขึ้นเพราะว่าค่าเงินมันเฟ้อมาให้เต็มที่เลยไม่เกิน 50,000 แต่ว่ารุ่นราคากลางอย่างเช่น 15,000 หรือ 10,000 บาทจะโหดร้ายมากขึ้นจะเป็นมือถือที่แบบบี้แล้วแบบครบเครื่องอะแต่ว่ามือถือระดับแพงๆจะเน้นนวัตกรรมแทนเดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันในอีก 5 ปีข้างหน้าครับว่าคำตอบใครจะถูกบ้างเดี๋ยวเรามาเก็บคลิปนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามานั่งดูกันแล้วกันนะว่าในอีก 5 ปีข้างหน้ามันจะออกมารูปแบบไหนแล้วเราจะยังอยู่กันครบหน้าครบตาหรือเปล่าเพื่อนๆทางบ้านนะครับเอางี้ก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้คิดว่าอีก 5 ปีมันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนสเปคประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูพร้อมกันนะครับเป็น time capsule พวกเราลุ้นไปพร้อมกันครับวันนี้ผมตั้มกับเจ๊แพมพี่นิวแล้วก็ทีมงาน GU ZAP ทั้งหลายแหล่นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันไปแล้วครับ
สวัสดี
เป็นการกินข้าวที่นานเยี่ยม